คิดจะเพียบเพียงกูอยากเป็นแม่หญิงของคนพี่เด็กจนตัวสีตัวสั่นมันต้องเจอแบบนี้ถึงจะสั่ฮัลโหลจะพ่อแม่งโหลแบตกูก็หมดไปก้อนหนึ่งแล้วฮัลโหล ยืมเลยโศกทั้งพระรามเก้าเลยวิลาวิลาวิลาไม่รู้ขึ้นที่นู่นสึกวิ่งมานี่ไวแนี่พพพ่่่อออจจ ไปตามเลยปะเอาตังที่กูไปตามบ้านนี้พ่อมึงเมาหัวพลาดเข่งแล้วล่ะพ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าลีบมาไว้วซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้แถมแครนนะฮะแาเธอาเธอร์มาเธอมาเธอภาษาอังกฤษก็พูดได้ทุกประเทศและแม่ก็ผัวเยอะมา มมมมามามาแ่ไอเนี่ยแม่เป็นแม่ปลาบัวสงสัยกำลังหาเขียดแดดมาสิพ่อมาอย่ากลัวลูกนะมาพ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อลีมาพี่หรือว่าพ่อนอนดู IBC โอ้โหเี่่อนดู IBC ทำไมมาเล่นตลกกับผมเก็บเงินได้3ามหมื่นโอ้โหอยซื้อทีวีไปฝากข้อ30นิ้วโอ้โหอะมึงไม่รู้อีกแล้ว9เดือนดูแม่งแต่ช่อง3ามทำไมอ่ะกูถามนี่ทำไมแกไม่ดูช่องอื่นเขาบอกให้มันพังเป็นช่องๆไปโอ้โหง่อยะอวดฉลาด จะมาเป็นสามีหน <anto> ูไหมคะโอ๊ยขลวยกูไล่ตัวจากชีวิตกูก่อนมึงก็ช่างกล้าพูดนะกูคิดแล้วเชียวว่าพุ่งมาที่กูแน่แน่โอ๊ยกูพูดอะไรกันโอ้ย กูพูดเลยนะไม่มีผิดเดยลยกูบอกว่ากูขนลุกมากที่มันพูดเมื่อกี้นี้ว่าไม่มีผัวกูรู้สึกขนลุกเลยกูคิดไม่มีผิดเพาเดี๋ยวต้องพูดมาหากูแน่กู <c oughs> ค,คิดไม่มีผิดเลยสุดท้ายพูดมาหากูจริงๆริงโอ๊ยตาย